ขอบคุณอย่างเดียวทุกอย่างดีหมดเลย ขอบคุณอย่างเดียวทุกอย่างเนี่ยกลับตาลปัตรหมดนะครับ จากร้ายกลายเป็นดี จากไม่ได้กลายเป็นได้นะฮะจากเสียกลายเป็นได้ จากที่เออจะไม่ได้น้อยนะฮะจากได้น้อยกลายเป็นได้มาก ก็คือขอบคุณอย่างเดียว ถ้าไม่รู้จะทำยังไงตื่นขึ้นมาปุ๊บขอบคุณนะฮะ ขอบคุณซาบซึ้งในทุกๆสรรพสิ่ง ทั้งสิ่งที่มีชีวิต สิ่งไม่มีชีวิตสิ่งของอะไรต่างๆ ขอบคุณครับ เพราะว่า vibration ของการขอบคุณนั้น เป็นคลื่นการสั่นสะเทือนที่มีเขาเรียกว่าคุณภาพสูง ที่เป็นคลื่นที่มีคุณภาพที่จะนำพาความสุขความสำเร็จและดึงดูดนะฮะในเลเวลที่สูงของความสำเร็จของความมั่งคั่งของความร่ำรวย เพราะฉะนั้นอย่าให้ตัวเองอารมณ์เสียเด็ดขาด ไม่ได้เลยนะพี่น้อง นิดเดียวก็ไม่ได้ นิดเดียวก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องอารมณ์ดี ต้องขอบคุณ ต้องให้อภัย ต้องยิ้มได้ตลอดเวลา ต้องหัวเราะนะฮะยิ่งหัวเราะเยอะเท่าไหร่ ความสุข ความสำเร็จก็จะไหลเข้ามาหาคุณขนาดนั้น ไม่มีใครหรอกครับ เกลียดคนหัวเราะ ไม่มีใครหรอกครับ เกลียดคนที่ขอบคุณ ไม่มีใครหรอกครับ เกลียดคนที่อารมณ์ดี แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณชนะโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลยอะมันชนะอยู่แล้ว มันสำเร็จอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นขอบคุณให้เยอะที่สุดนะครับ ขอบคุณนะครับ ที่กรุณาฟังคลิปนี้ด้วย